กองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรมหาสารคามจับกุมหนุ่มวัย 35 ปี พร้อมยาบ้า 36 เม็ดหลังจากตรวจสอบประวัติ ทราบว่าเคยถูกดำเนินคดียาเสพติดมาแล้วแต่ยังไม่เข็ดค่ะ เมื่อเวลา 20:20 น.เวลา 12 พฤษภาคม 2563 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรมหาสารคามนำโดยพันตำรวจตรีสามารถจับเทียนสารวัตรกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรจังหวัดมหาสารคามร่วมกับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำการจับกุมตัวนายราชรัตน์หรือเจมส์ทวัฒน์วิเชียรอายุ 38 ปีอยู่บ้านเลขที่ 32 หมู่ 12 ตำบลเกิ้งอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามพร้อมด้วยของกลางยาบ้าจำนวน 36 เม็ดบรรจุในถุงพลาสติกใสปากถุงแบบรูดปิดเปิดซุกซ่อนอยู่ในหัวตะเข็บกางเกงยีนสีดำวางอยู่ในตู้เสื้อผ้าภายในห้องพักแห่งหนึ่งถนนริมคลองสมทวินตำบลตลาดอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามหลังนำเจ้าหน้าที่ไปทำการตรวจยึดที่ห้องพักดังกล่าวโดยกล่าวหาว่ามียาเสพติดให้โทษประเภทหนึ่งยาบ้าไว้ในครอบครองเพื่อจำหน่ายโดยผิดกฎหมายโดยก่อนหน้านี้ค่ะเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดกองกำกับการสืบสวนตำรวจภูธรมหาสารคามออกตรวจพื้นที่รับผิดชอบภายในเขตเทศบาลเมืองมหาสารคามผ่านมาถึงบริเวณลานปูนทางเข้าประตูห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งเจ้าหน้าที่พบนายราชรัตน์หรือเจมส์นั่งค่อมเบาะรถจักรยานยนต์อยู่ท่าทางมีพิรุธน่าสงสัยและทราบว่าเคยมีพฤติการเกี่ยวข้องกับยาเสพติดและเคยถูกจับกุมในคดียาเสพติดมาเมื่อปี 2558 โดยภายหลังได้รับการพ้นโทษออกมา 1 ปีและนายราชรัตน์หรือเจมส์ได้รับสารภาพว่าเสพยาบ้าไปจำนวน 5 เม็ดและตรวจค้นเพิ่มที่ห้องพักพบยาบ้าดังกล่าวซึ่งจากการตรวจสอบได้พบว่านายราชรัตน์หรือเจมส์ยังสวมเสื้อตัวเดียวกันกับเมื่อครั้งถูกจับในปี 2558 ค่ะและมาถูกจับในครั้งนี้อีกครั้งจึงนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองมหาสารคามค่ะ